รายการคุยรี้คุยไรวันนี้พบกับแขกรับเชิญที่ใครต่างๆก็เรียกว่าน้องตัวเล็ก ดูสิคะ แล้วพบกับเขาเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแบมค่ะ
ค่ะ ชื่อจริงชื่ออะไรคะ
แบมมี่ค่ะ
แบมมี่นะคะ สกอยค่ะ <laughs> ปัจจุบัน
<laughs>
งานที่ทำตอนนี้คือตรงกับที่วาดฝันไว้ไหมคะ
ไม่ค่ะ
เคยคิดไหมคะว่าจะฟ้องร้องเจ้าของแบรนด์ยาลดความอ้วนที่กินอยู่ในปัจจุบันนี้
เคยค่ะ
เป็นไงคะ อัปเดตหน่อยค่ะชีวิตเรื่องความรักเป็นไงบ้างคะ
โสดค่ะ ไม่มีใคร ไม่มีคนคุย
ไม่มีจริงๆใช่ไหมคะ
ก็สิ่งก็น่าจะใช่
ไม่มีค่ะ
เคยแปลกใจไหมคะ
ไม่มีใคร ไม่แปลกใจค่ะ เพราะว่าก็เทคนอื่น
สเปคเราตายตัวเลยไหมคะ ประมาณทรงเด็กวัด
ไม่ตาย <laughs> ไม่ตายตัวค่ะเอาทรงดีๆหน่อยได้ไหม
คือมันก้ำกึ่งระหว่าง เณรกับทหารหนูจะชอบสไตล์ไหนมั่งคะ
เจ้าอาวาส
สีกาแบม
สีกาแบม เหมือนด้วยค่ะ
<laughs>
หนูใช้อะไรในการมัดใจพระสงฆ์คะเนี่ย
ใช้สายสิญจน์ก่อน
ประสบการณ์ด้านความรักที่ไม่เคยลืมน้องแบมเป็นไงบ้างคะ
แย่ค่ะ
ในเรื่องของส่วนของ
หน้าไม่ใช่ไม่ใช่
นิสัยค่ะนิสัยของเขา
อ๋อ เจอรักไม่ดีใช่ไหมคะเคยโทษ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วตัวเองเออแล้วตัวเองดีนักเหรอ
ตัวเองไหมคะ
ก็ว่าไม่ตัวเองก็ไม่ได้ดีค่ะ ไม่ได้ดีเต็มร้อย
เออ
แต่ว่าก็ดีกว่าเขาอะค่ะ
อ่า อืมก็เรียกไม่ดี
ก็ยัง ไม่
<laughs> ก็ยังถือว่าไม่
เมื่อไหร่
สเปคแบบไหนคะ ให้ทักมาจีบ
อืม
ประมาณพี่ท็อปทศพลค่ะ
อื
แล้วก็ไอซ์สึ
ม
โห
ยังรอเขาอยู่ไหมคะ
ไม่รอค่ะ ไม่รอ
อย่าอีฟค่ะ
ไม่รอ
อย่าอีฟค่ะอ๋อ
ไม่รอค่ะ
บอกประสบการณ์ในการไปกู้เงินเพื่อเปย์ผู้ชาย จำนวนมาก อยากจะบอกทางบ้านผู้ชมอะไรอย่างนี้ค่ะ ให้เข้าใจว่าชำระหนี้อย่างไรให้ไม่ติดลบคะ หนูอธิบายหน่อยได้ไหมคะ
พอเงินเดือนออกอะค่ะ ชำระหมดเลย ไม่ต้องกิน ไม่ต้องเก็บไว้กินชำระหมดเลย
ผู้ชายต้องอิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ผู้ชายต้องอิ่ม
ใครสนใจน้องติดต่อได้ที่สวนสัตว์ดุสิตนะคะ
แล้วคือแหวนที่เคยมีพอมีแฟนแล้วไม่มีอันนี้จริงไหม
ไม่จริงค่ะ เก็บไว้ที่บ้านเก็บไว้ที่
อ่
อืม
โรงค่ะ
า
อ๋อลงเก็บ
โรงรับจำนำ
ถ้าตอนนี้ น้องแบมไม่ได้ทำงานนี้อยู่ หนูคิดว่าตอนนี้หนูกำลังทำอะไรคะ
นอนอยู่ค่ะ
เหมือนที่นอนตามแม่น้ำที่ลอยใช่ไหมคะตอน
ไม่ใช่ศพ
อืดเหรอ
หนูคิดว่าถ้าเกิดเป็นพวกเกี่ยวกับหลังคากันสาดกับขนตาหนูคิดว่าอันไหนมันจะกัน